ก็ลองดูนะครับว่ามีใครบ้างครับขึ้นมาพูดแล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนี่
ขึ้นเหรอ
ยังไม่ได้ขึ้นมาพูดนะครับ
ไม่ใช่มันต้องเป็นเอซุส
ครับยังไม่มา ส่วนผมเนี่ย
เออเอาใหม่
ผมไม่ได้เอาเพื่อนทำเมียแต่ผมเอาน้องของเพื่อนมาทำเมีย
มันยังไม่รู้จัก
ผมจะก็เบาลงมาหน่อยนึงนะเบากว่าที่เอาเพื่อนทำเมียนะครับ แล้วว่าไงสำลิดเบากว่าไหม เวัฒนา
คิดนิดโอเคมาน่ะเอซุส
โอ้ท่านผศ.สุเทพ
เข้าไปที่ DCM
วันนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านผศ.สุเทพแล้วก็ศรีภริยา
กำลังเชื่อมเหรอ
ก็มาด้วย
DCM DCIM
ผศ. พิชัย
เข้าไป
ผมเนี่ยวันนี้ก็มาถึงเป็นขบวนรองสุดท้าย
เอาแคมเมรา
นะครับผมนึกว่าผมเนี่ยสุดท้ายแล้ว เพราะว่า ผมเนี่ยเมื่อคืน
ตัดออกเลย
นอนอยู่ที่ไปอยู่ที่กรุงเทพ
ทั้งหมดเลย
แล้วก็ตอนเช้าเนี่ย
ไม่ใช่ลบ
ติดงานแต่งงานก็ที่
ก๊อปไปใส่เครื่องไว้ก่อนก๊อปไปฝากเครื่องไว้ก่อน
ลูกของอดีตผู้บังคับบัญชา ที่สโมสรกบวิภาวดี
ตั้งโฟลเดอร์
ก็ลาก็รีบเดินทางมาแล้วก็มารับ
วาง
เพื่อนที่ลพบุรีนะครับมาเยี่ยมแม่ผมที่ลพบุรีซึ่งป่วยอยู่แล้วก็แวะรับเพื่อนที่อำเภอเมืองลพบุรี แล้วก็ไปรับที่อำเภอโคกมโลงก็เลยมา เลทนิดนึง นะครับ
ฝากก่อนเต็ม
ทีนี้เห็น เพื่อนๆที่มา
แล้วก็เอาภาพทั้งหมดไปเลย
เล่าประวัติ
ก๊อปเลยใช่ไหม
คือผมเนี่ย ก็เรียนรุ่นเดียวพวกท่านเนี่ยมีชีวิต
แล้วรูปออกด้วยจะได้นั่น Ctrl A ตุ๊บอ๋ออยู่ข้างล่างเต็มเลยถึงว่า
ที่ ใช้ชีวิตที่ร่ำเรียนมาเป็น
ตัดไปเลย
ข้าราชการครูอยู่ประมาณ2 ปีนะครับ
แล้วไว้วาง
แล้วก็ตั้งแต่ปี 2512 ก็ใช้ชีวิตทหารอยู่ 37 ปีกว่าๆนะครับจนกระทั่งเกษียณ นะครับชีวิตก็เลยไป อยู่ที่ชีวิตทหาร37 ปีเป็นครูอยู่2 ปีแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังนึกถึง เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันที่ วิทยาลัยครูเทศสตรีนะสมัยก่อนนี้นะครับแล้วผมขอเรียนให้ทราบว่าทุกวันนี้ผมก็ทำธุรกิจและใช้ชีวิตหลังเกษียณแล้วก็ยังทำธุรกิจอยู่ ผมเรียนให้ทราบว่า ถึงแม้จะใช้ชีวิตสั้นๆที่เรียนอยู่ผมกล้าพูดกับเพื่อนฝูงอยู่เสมอว่าตัวเลี่ยงหรืออะไรเสมอว่าการเราได้เปรียบนะครับเรียน แค่ปกศ.ต้น ถ้าจะเอาวิชาความรู้กันจริงๆเนี่ยเนื้อหาทางทำเป็นเนื้อหาจริงๆเนี่ยเราอาจจะสู้ กับมศ.4 มศ.5 ไม่ได้ แต่สิ่งที่ นะครับ ที่เรียนในหลักสูตรปกสนี่แหละ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้พัฒนา นะครับคือเรียนแบบผู้ใหญ่ ได้ไปสัมผัสในตอนฝึกสอนได้เรียนการเกษตรได้เรียน ที่เรียนม.4 ม.5 ไม่ได้เรียนนะแล้วสิ่งเหล่านี้นะครับแม้แต่เรียนเวลาสั้นๆ2 ปีเนี่ย ก็ สามารถที่จะนำมาใช้ในการเป็นพื้นฐานเป็นฐานนะครับที่จะ ผลักดัน ให้ เราเนี่ย ได้ ปูฟตัวเองขึ้น ถ้าสังเกตดูว่าใครที่เรียนม.4 ม.5 แค่นั้นนะครับ จะไม่มีเพราะว่าเนื้อหามันไม่ได้เอื้อที่จะไปใช้ เรียกอะไรล่ะถ้าสมัยนี้ตอนหลังๆเนี่ยเวลาเขาสอนเด็กเนี่ยเขาเรียกว่าประสบการณ์ในการเรียนรู้อ่ะคือให้สามารถที่จะใช้ความรู้เนี่ย ไปใช้ชีวิตประจำวันได้ถึงแม้ไม่เรียนต่อสูงขึ้น เพราะงั้นผมจึงกล้ายืนยันว่า หลักสูตรที่เราเรียนนะครับถึงแม้ว่าจะเรียนแค่2 ปีปกศต้นหรือยิ่งปกศสูงเนี่ย เป็นหลักสูตรที่ให้ นะครับให้เรามาเยอะ มาก ที่จะเป็นพื้นฐานทีนี้จะสามารถแอปพูฟให้โค้ดต่อไปได้แล้วก็อยู่ที่ตัวของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ผมก็ เรียนคงจะเรียนแค่นี้ส่วนเรื่องการร้องเพลงนั้นผม มีพี่ภรรยา นะครับพร้อมที่จะ มาร้องเพลงแทนผมอยู่แล้ว ครับที่ผมบอกแต่ต้นแล้วว่า ผมเอาน้องสาวเพื่อนเนี่ยมาทำเมียเพราะฉะนั้น <laughs> ผมก็เลยต้องอาศัย พี่ภรรยาหรือพี่เมียเนี่ยนะครับมาร้องเพลงแทนผมครับ ขอเชิญครับท่าน คุณป้าวีนาครับ